สวัสดีครับวันนี้เชฟเก่งอีกแล้วครับ กระเบนกระเบน
ปลากระเบนเอาติ่มกระทะเลย
กระเบนรสเด็ด
สองตัว
เมนูเตาฟืน
เตาฟืน Channel
เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆ
เตาฟืน Channel ครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
นี่คั่วกระเบนครับ หัวหมูครับหัวหมู คือเก่าพี่น้องอยู่แคมป์คือเก่า
ออกไปไหนว่าได้
อยู่แคมป์คือเก่า
ไปไหนก็ว่าได้
แซ่บ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เดี๋ยวเตะนะเฮ้ยแนวแข้ง ก็ดูดนะ ตูมาแล้วปิดเลย ปิดตูนะ
ขาดไม่ได้ครับเบนซินเบนซินสีแดง กับแก้มคั่วกระเบน
กับเขา
กับเขานี่ครับ พริกผงพริกผงเตรียมไว้แล้วครับกับเขา
กับเกียม
นี่กับแก้ม
ย่างหรูอ่ะ
จัดไปครับจวดจ้าดจวดจ้าด
เอาบ่เอาจินแดงไปแช่เนี้ย
มันว่าตา
จะหมายว่าเอา
ลุกบุ้มขึ้นไหม
เขือครับมะเขืออันนี้บะแข้งกับลูกโดด
เอาบ่อีตัว
อันนี้โขดอีตู
ตู้เด็ดเด็ด
อันนี้โขดอีตู
นะครับขาดไม่ได้สีแดงสีแดง
ขาดบ่ได้
โอ้ย
สีแดง
โขดอีตู
เอา
สู้ฟืนครับสู้ฟืน
เตาฟืนสถานแทสถานแคมป์
ฝากติดตามช่องนะฮะเตาฟืน Channel ครับผม
รอเบิ่งเลยครับสิเด็ดปานใด